เดี๋ยววันนี้จะเอารถพวกนี้ลากเอานะครับทุกคน เดี๋ยวผมหากระบะดัมก่อนไหม ไม่รู้มีหรือเปล่านะหรือว่า ก็คือนี่อ๋อกระบะดัมมันเป็นแบบนี้เหรอ ไม่จะเอาเป็นดัมต่ำดัมต่ำ ดัมต่ำครับมันคันไหนวะดัมต่ำผมงงไปหมดแล้วเนี่ย เอ้ยดัมต่ำไม่มีเลยเหรอเอาดีๆ ตอนนั้นผมเล่นคันไหนวะ ท่านผู้ชม ตอนนั้นผมเล่นคันไหนวะผมงงไปอ๋อคันนี้เหรอ น่าจะคันนี้โอเคน่าจะคันนี้นะครับ อ๋อแล้วคันนี้มีดัมปะ ไม่มีดัมมีแค่คอกโอเค ไม่มีดัมนะครับคันนี้ไม่มีดัมมีแต่ดัมคันนี้ โอเคถ้างั้นเราก็จัดมาเลย เดี๋ยวผมดูก่อนนะอันดับแรกคือเราเอากระบะดัมมาก่อนเลย ผมดูก่อนนะว่ามันมีอันนี้หรือเปล่าท่านผู้ชมเดี๋ยวใส่แต่งคงแต่งเขืองหน่อยละกันนะครับที่ครับแม่เกียร์ออฟโรดอุ้ยไม่ใช่ เกียร์ออฟโรดนะครับผมแม่ มันต้องประกอบกันนี้ละแล้วก็ใส่เป็นโชคอัพมาเลย วันนี้เน้นยางแบบออฟโรดหน่อยแล้วกันนะถ้าแบบว่าล้อหลังเป็นล้อคู่ได้ยิ่งดีนะครับ แต่รู้สึกว่าจะเหมือนจะไม่ได้นะเนี่ย เหมือนจะไม่ได้ว่ะมันไม่มีว่ะมีแต่ล้อเดียวอย่างเดียวว่ะ วันนี้อ๋อนี่วันนี้เราจะไปปีนเขานะ โอเค อันนี้เป็นสลิงนะครับนี่เลือกเป็นยาวๆมาลายอันนี้ไม่ต้อง อันนี้ก็ได้ อันนี้เลือกแล้ว จัดมาเลยเฮ้ยอันนี้สวยอันนี้สวย อันนี้ดีกว่าเนาะอันนี้สวยกว่าเนาะ ว่าปะอันไหนมันสวยกว่ากันอะระหว่างอันนี้กับอันนี้อะ ผมมองว่าไฟนะผมชอบไฟนะครับที่ผมครับผมชอบไฟนะ ข้างหน้าผมไม่ชอบอะไม่ต้องเอาหรอก คือต้องบอกไปก่อนว่าเราเน้นลุยครับทุกคน นะเราเน้นแบบว่าลุยนะ ไม่เน้นสวยนะ สีโทนเดียวครับไม่มีสี two-tone นะ มีสี two-tone แค่อันแรกเท่านั้น เร็ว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 รีบไปเอาของรีบไปเอาของเร็ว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  จะได้ไปเนี่ยจะได้เดินทางเนี่ย มันจะบดบังสายตาไหมอ่ะ ถ้าบดบังเดี๋ยวค่อยมาเอาออก โอเค ว่ากันปะอุ้ยอันนี้สวยอันนี้สวยไปกันด้วยยังครับมา เอาเฮ้ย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 ที่ดำผมหายไปไหนอ่ะ มันมึนอะไรของมันมาเนี่ยโอ้ย เอาที่ดำมาดิโอ้โหมันมึนอะไรของมันน่ะ เอามา โอ้โหนี่ผมกดเบรกมือไว้อยู่นั่นน่ะโอ้โหทำไมรถมันแรงจังวะ อ๋อมันขับเคลื่อนล้อ มันขับเคลื่อนล้อหลังนะครับเอ้ยล้อหน้าด้วย วันนี้ก็เลือกเป็นรถดำคันนี้แล้วกันนะท่านผู้ชม อุ้ย เกือบใส่ต้นไม้ครับผม โอเคขับซ้ายนะครับ ทำไมมุมมองมันแปลกๆวะเนี่ย ฮะทำไมมันคอมันดูลึกๆยังไงไม่รู้ <laughs> คอลึกๆครับผมนะท่านผู้ชมครับ ก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ เฮ้ยคันนี้ซิ่งดีว่ะ โอ้ยโอ้โหเลี้ยวไม่ไปเลยเฮ้ยซิ่งจังเลยว่ะมีเกียร์กี่เกียร์วะเนี่ย มีกี่เกียร์มา5 เกียร์เดินหน้านะครับ1 เกียร์ถอยหลัง อุ้ยอุ้ย อันนี้เป็นแผ่นนะครับแล้วก็ เป็นโซลาร์เซลล์เนาะ โซลาร์เซลล์นะครับผม ก็คือไอ้โซลาร์เซลล์เนี่ย ก็คือมันจะต้องถูกโหลดจากตรงนี้แล้วก็เอาไปส่งที่หน้างานนะครับเท่านั้นห้ามกระเด็นออกจากตัวรถ ห้ามออกจากตัวรถห้ามใช้เครนยกนะครับไม่ได้นะครับ อีกที่หนึ่งอยู่ตรงไหน ห้ามใช้เครนยกนะครับไม่ได้นะครับท่านผู้ชม โดนยกแม้แต่นิดเดียวคือ ส่งภารกิจไม่ได้ครับแม่ โอ้โหดูเสียงเลย โดนยกแม้แต่นิดเดียวคือไม่ได้เลยครับส่งภารกิจไม่ได้เลยครับ คือแบบโอ้โหเกมบ้าบออะไรวะเนี่ย อีกนึงก็จะเป็นกล่องนี้เหรอใช่ไหมถูกปะ ใช่กล่องนี้ปะเนี่ย ใช่ปะเนี่ยใช่นะ อันนี้นะกล่องนี้นะถูกต้องนะถูกนะ ซื้อ ถูกต้องนะนี่ครับต้องอยู่ในสภาพนี้เท่านั้นนะครับถึงจะส่งงานได้นะท่านผู้ชมอุ้ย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  โอ้ชนไม่ได้นี่หว่า เมื่อกี้ผมตั้งใจชนนะ เดี๋ยววิดีโอนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปทางใหม่แล้วกันนะครับ ซึ่งเกมตัวเองอ่ะเป็นเกมออฟโรดแต่ว่าพอมันถูกกระเด้งปุ๊บแม่ ถูกกระเด้งปุ๊บคือ ใช้การไม่ได้เลยครับแม่ผมงงมากเลยนะ แต่เราจะมาทางนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ลุยมานี่ลุยมานี่ลุยมานี่ ลุยมานี่มานี่ แล้วก็มานี่มานี่มานี่นะครับผม เอาเบื้องต้นประมาณนี้ก่อนวิดีโอเดียว ไป ถึงเลยถึงนั่นเนาะท่านผู้ชมนะ Baby Shark ได้ไหม กดค้างไม่ได้นะครับ โอ้โหดูมันใส่เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะท่านผู้ชม โอ้โหอันนี้ปล่อยไหลนะ คือล้อหลังมันเป็นล้อเดี่ยวเนาะท่านผู้ชมนะดูดิ อุ้ยโอ้โหรถชนอันนี้คือแบบ หายไปแล้วครึ่งนึงอะ ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยโอ้โห เนี่ยรถดำ ตามจริงเรามีพ่วงเลยนะเดี๋ยวเราไป ว่ะเราลากพ่วงดีไหมท่านผู้ชมหรือว่าไปเดี่ยว ผมมองว่าไปเดี่ยวก็ได้นะเนาะ ไปเดี่ยวๆนี่แหละเพราะว่าของเราพออยู่แล้วเนาะ ของเรามันพออยู่แล้วไง ก็คือ เดี๋ยวผมดูดิมันสามารถล็อกได้หรือเปล่าวะ มันไม่สามารถล็อกได้เลยเหรออ๋อ ไม่เห็นมีหมูเลย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อ ฮะ เดี๋ยว เมื่อกี้ เหมือนมันล็อก เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ช่วงท้ายวิดีโอค่อยทำเมื่อกี้เหมือนมันกึกล็อก หรือว่ามันสามารถ ล็อกได้เหรอ เอ๊ะเอาอีกรอบดิเอาอีกรอบดิเอาอีกรอบดิ เฮ้ยนะ เอามันทำเอา มันล็อกได้ แสดงว่ามันกระเด็นออกแล้วมันสามารถล็อกได้นี่หว่าใช่ปะ อ๋อใช่หรือเปล่าถูกปะอันนี้ผมเข้าใจถูกปะ เอาแล้วโรเบตอันนี้มึงมาอยู่อะไรตรงนี้นะเฮ้ยรถแรงจะไปเฮ้ย ผมปีนขึ้นนี่เลยแล้วกันนะ โอ้แม่งรถแรงใช่ไหมโอ้ยอย่าคว่ำเลยโอ้ เดี๋ยว โอ้ยอย่างดีที่ไอ้นี่โดนไอ้นี่ก่อไว้ให้ เดี๋ยว คือโดน มันโดนอันนี้ค้ำไว้ให้พอดีอ่ะ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยครับช่วยหน่อย ช่วยหน่อยสนับสนุนหน่อยอ่ะ โว้ย โอ้ดำขึ้นเลย โอ้ยดำขึ้นเลยอ่ะ โอ้ช่วยหน่อยช่วยเดี๋ยวของผมจะล่วงของผมจะล่วงอย่าคว่ำอย่าคว่ำอย่าคว่ำ งั้นผมขึ้นไปทางนี้เลยแล้วกันนะ เอาเฮ้ยพี่หลุดได้แล้วพี่อะไรเนี่ย โอ้ยปีนต้นไม้ อุ้ย ดำยกเลยอ่ะ ดำยกเป็นว่าเล่นเลยอ่ะโอ้ปีนต้น โอ้ ปีนต้นไม้โอ้ยโอ้ยฝุ่นตลบวนท่านผู้ชม โอ้ โอ้โห โอ้ มีเห็ดปะเนี่ย หาเก็บเห็ดไหมท่านผู้ชม สุดยอดเลยว่ะไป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  เอ๊ะมันเหมือนจะล็อกได้หรือเปล่าครับไม่แน่ใจอันนี้ ผมเล่นมาผมเพิ่งรู้นะเนี่ยแล้วต้นวิดีโอกูบ่นไปซะเยอะเลย เกือบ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  เกือบ เกือบไปแล้ว อ๋อมันมี option ล็อกอ๋อผมก็ไม่รู้ไงผมก็ไม่เคยกดไง อ๋อมันมีล็อกด้วยนี่ไงล็อก unlock อ๋อมันมีล็อกด้วย อ๋อ อันนี้คือล็อกมันจะอยู่เลย แหม มันมีทุกคันเปล่าวะ <laughs> มันมีทุกคันหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมดูทางก่อน โอเคตรงไปได้ ถอยก่อนเว้ย เฮ้ยเสียงถอยมันแปลกๆเว้ย เดี๋ยว เสียงถอยมันดูแปลกๆว่ะ ผมอยู่ท่ามกลางอะไรที่มันแปลกๆ โอเคไปทางนี้ครับ เฮึบ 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 อุ้ยอุ้ยชนอีกแล้วชนอีกแล้ว ลุยป่าแล้วทุกคนนะวันนี้ลุยป่าเลย แล้วไม่ได้เอารถทหารมาซะด้วยนะวันนี้นะ ซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวา ซ้ายนะครับ ไปครับมาโอ้โหดูหลุมเลยใส่ไหม เฮ้ย กลัวคว่ำชิบหายเลยนะ กลัวคว่ำสแนปดากอนอุ้ยไม่ใช่ เฮ้ยลงมายังไงวะเนี่ย แรงชิบหายแล้วเอ้ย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 รถดำแรงรถดำแรงรถดำแรงเอ้ย โอ้ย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 แรงจัดแรงจัดแรงจัดรัสเซีย แรงจัดท่านผู้ชมแรงจัดเอ้ยเอ้ยเอ้ย เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวแล้วไป โอ้โห โอ้แรงจริงอ่ะหือ ผมรูดผมรูดโอ้โหผมรูดเลยครับจังหวะนี้ผมรูดเลยครับ ผมรูดครับผมรูดเอ้ยเอ้ยใส่มาใส่มาใส่มาระวังน้ำเย้ย โอ้ไม่มีคว่ำอ่ะ ไม่มีคว่ำครับท่านผู้ชมครับไม่มีคว่ำครับโอ้โห เอ้ย ใส่ไหมผมล็อกแล้วครับไม่มีคว่ำครับผมล็อกแล้วครับ ใส่ไหมครับโอ้โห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 เละจัดเอ้ย กระแทกยังไงก็ไม่มีร่วงครับโอ้โหไม่มีขยับครับผม โอ้โหไม่มีขยับไม่มีร่วงครับทุกคนครับมาไปทางไหนวะทางนี้ เดี๋ยวนะมันไปทางไหนวะ เอามันก็มันต้องเลี้ยวไม่ใช่เหรอมันต้องเลี้ยวไปทางนั้นไม่ใช่เหรอ แล้วลัดมาอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> มันใช่เหรอมันลัดมาอย่างนี้เลยเหรอ มันจะไปได้ปะเนี่ย ได้เด้ทำไมจะไม่ได้ล่ะปะโถเอ้ย <laughs> กลัวไปได้แค่เข็ม ไปเร็ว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  เวลาเป็นเงินเป็นทองนะครับผม อุ้ย สับสเละเลยเนี่ยครับไม่เน้นโอ้โหไม่เน้นสวยครับเน้นแรงเน้นลุยครับ กระแทกจัดจัดโอ้โห โอ้โหโอ้โห รอก่อนนะครับลูกค้ากำลังเดินทางไปครับโอ้โหโอ้ย ช่วยหน่อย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  ขอบคุณครับขอบคุณพระเจ้า มีโอกาสจะเนรคุณเมื่อกี้มันหลุดแล้วใช่ไหมอ๋อเราต้องล็อกใหม่ โอเคโอ้เข้าใจแล้ว โอ้โห ผมก็โง่ตั้งนานเอ้ยจุ่มลงไป แม่ผมก็โง่ตั้งนาน แต่แน่ว่าคันนั้นก็ทำได้นะ คิดว่านะ แต่เล่นคันนี้มันกว่าเว้ยเอ้ยลุยอย่างเดียวเลยเนี่ยใส่มานะใส่ไปเอ้ยแล้ว ผมจะพาไป ท่านผู้ชมไป ไปขนไม้เนาะ จากไปขนไม้ว่ะ ทางไหนวะเนี่ยเฮ้ย โอ้โหตั้งเป้าไว้ว่าวิดีโอนี้มาจบเพียงแค่นี้นะแต่ไปได้ต่อครับท่านผู้ชมครับ แม่ไปได้ต่อครับเหลือจะเยอะแล้วโยมครับแต่ว่าวิดีโอนี้คือผมจะส่งงานตรงนี้ให้มันจบเลยนะครับ ก็คือเอาคันนั้นแหละส่งอะ เอาคันนั้นแหละนะครับผมคันนี้ถึงไหนก็ถึงนั่นแหละ ไปเลย18 นาทีครับจัดไปครับ เอ้ยโอ้ย ล็อกเอ้ยดึงได้อยู่ดึงได้อยู่ ตอนนี้คือของเรานี่คือกระเด็นออกแล้วนะครับสามารถล็อกได้ใหม่ครับโอ้โหก็สามารถส่งสินค้าได้ใหม่เอาไม่สตาร์ทเครื่องเลยไปต่อเลยเว้ย ล้มแล้วลุกแล้วไปต่อเลยครับผม แม่ล้ม แล้วไปต่อครับโอ้โหที่มาของคำว่าล้มแล้วลุกครับเอ้ยล้มลุกคลุกคลานครับนี่ครับ ไปทางไหนวะ ขึ้นนี่อีก ล้มลุกคลุกคลานครับล้มลุกคลุกคลานครับเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย โอ้แรงจริงแรงกว่าคันนั้นเยอะเลย ล้มลุกคลุกคลานครับ ใส่ไปดิ ใส่ไปดิก็ใส่ไปดิใส่ไปใส่ไปใส่ไป ล้มลุกคลุกคลานล้มลุกคลุกคลาน ใส่ไป โอ้โห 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 เบลยังไม่หลุดนะครับตอนนี้ครับโอ้โหเมื่อกี้กระแทกแรงจัด โอ้ โอ้โหถ้าเป็นคนจริงคนดูว่าจะเป็นยังไงเนี่ย หำแตกแล้วป่ะนี่ผมว่าเนี่ย มาผมขอแก้มือดิทางนี้ขอแก้มือดิ ขอแก้มือดิ เอ้ยขอแก้มือดิทางนี้ชันๆดิ เฮ้ยยูฮู เออ โอ้ของยังอยู่ของยังอยู่ โอ้โหลงง่ายกว่าคันนั้นเยอะเลย ของยังอยู่ครับโอ้โห สุดยอดไปเลยครับไปดิ โอ้โหแบบ ยางแบบออฟโรดจัดเลยอ่ะ โอ้โหรถออฟโรดจริงๆครับคว่ำไปหนึ่งครั้งแล้วครับ ไปครับทุกคนนะครับ ออฟโรดจริงๆอ่ะออฟโรดจ๋าเลยอ่ะโอ้โหใส่เกียร์สามน้ำโคลนๆนะ ใส่เกียร์สามลงน้ำอ่ะ เกียร์หนึ่งแล้ว ใส่เกียร์สามลงน้ำเลยอ่ะโอ้โหชิวจัด ลุงจะชิวจัดโอ้โหถึงภายในวิดีโอเดียวเลยครับทุกคนครับ มา อืดอืดใส่ไปครับใส่ไป อืดใส่ไปใส่ไป ใส่ไปใส่ไปใส่ไปเลยใส่ไปเลย ยูฮูอืด โอ้โหเลี้ยวไว้รอแล้วครับเอออย่าดิโอ้โหดูเขาปีนเลย โอ้โหรถแม่งโหดจัดโอ้โหใส่ต้นไม้อีก ใส่ไปสองต้นครับวันนี้ ใส่ไปอีกเอ้ยใส่ไปอีกโอ้โห ไป โอ้โหทำไมมันเลี้ยวไม่ไปวะ ทำไมมันเลี้ยวไม่ไปวะ ใส่ไปครับใส่มาใส่ไป ใส่ไปใส่ไป ใส่ไปใส่ไปโอ้โหถึงเรียบร้อยครับทุกคนครับโอ้โหเดี๋ยวเราไปดูคันนั้นนี่ที่ผมใส่ไปเละเลยตอนต้นวิดีโอ <laughs> ผมไม่รู้ไงว่ามันล็อกได้ไง ก็ว่าอยู่มันทำไมมันถึงแปลกๆนะครับผมเดี๋ยวไหนลองไปดูดิ ไหนลองดูดิอ้าวทำไมอันนี้มีสองวะเฮ้ย อ๋อนี่ไงล็อกโอ้โหก็ไม่บอกว่ามันล็อกได้บ้า พอล็อกได้ก็ส่งได้ไง นี่ไงพอล็อกได้ก็ส่งได้นี่ไง เสร็จแล้ว เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับท่านผู้ชมเดี๋ยววิดีโอหน้าพารับงานอื่นนะครับผมสวัสดีครับงานเยอะเหมือนกันนั้นเนี่ย ส่วนมากไม่มีแต่งานรถ คว่ำรถตกเขาอะไรก็ไม่รู้นะครับผม ไปครับผม